อีกหนึ่งเรื่องครับที่เราต้องตามสถานการณ์กันอยู่ ล่าสุดครับเรื่องราวของโรคฝีดาษลิง หรือว่าฝีดาษวานรเนี่ยพบผู้ติดเชื้อรายแรกในประเทศไทย
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าอย่างที่ทราบกันว่าเดินทางมาจากทวีปแอฟริกา และก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างการตรวจยืนยันสายพันธุ์ด้วย ล่าสุดครับทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ได้มีการติดตามเรื่องของสถานการณ์โรคฝีดาษวานรที่กำลังแพร่ระบาดกันอยู่ในขณะนี้ แล้วก็ต้องบอกว่าพบผู้ป่วยสูงมากขึ้นในทวีปแอฟริกาใต้อย่างใกล้ชิด ล่าสุดโดยทางองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO เนี่ยได้ประกาศด้วยนะครับให้โรคฝีดาษวานรเนี่ยเป็นภาวะฉุกเฉิน
ใช่แล้วล่ะค่ะซึ่งทางด้านของสาธารณสุขนะคะที่มีผลกระทบระหว่างประเทศนะคะก็มีการประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดย WTO นะคะทางด้านของอธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์ธงชัยกีรติหัตถยากรก็ได้เร่งดำเนินการในการตรวจสอบกรณีผู้ป่วยฝีดาษวานร สงสัยสายพันธุ์คลัสวันนะคะรายแรกของไทยที่เดินทางมาจากทวีปแอฟริกาค่ะโดยไทม์ไลน์ของผู้ต้องสงสัยป่วยฝีดาษวานรท่านนี้เนี่ยนะคะก็คือเป็นเพศชายชาวยุโรปนะคะอายุ
ครับ
66 ปีเดินทางมาจากทวีปแอฟริกาซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดค่ะโดยเดินทางมาถึงประเทศไทยนะคะในวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมาแล้ววันที่ 15 สิงหาคมเนี่ยก็เริ่มที่จะมีอาการป่วย มีไข้นะคะแล้วก็ได้รับการ ตรวจรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะผลการตรวจเชื้อโรคฝีดาษวานรคลัส2เนี่ยผลออกมาเป็นลบแต่ว่าคลัส
ครับ
1B เนี่ยผลยังไม่ทราบชัดเจนนะคะอันนี้ก็ต้องรอการตรวจใหม่แล้วก็อยู่ในระหว่างการรอผลตรวจยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยในขณะนี้ก็ได้มีการส่งทีมสอบสวนโรคลงพื้นที่ในการติดตามผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโดยผู้ที่สัมผัสเสี่ยงใกล้ชิดกับผู้ป่วยในช่วงก่อนเดินทางเข้ามาประเทศไทยมีจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย43 รายนะคะ
ครับ
แล้วก็ ขอให้ผู้ที่มีอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเฝ้าสังเกตอาการภายใน 21 วันค่ะซึ่งในระหว่างนี้หากมีอาการไข้นะคะมีผื่นหรือว่าต่อมน้ำเหลืองโตก็ให้รีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ
มาดูมาตรการกันบ้างนะครับในการป้องกันโรคฝีดาษวานรครับเนื่องจากว่ามี 6 ประเทศในทวีปแอฟริกานะครับที่มีการแพร่ระบาดกันในขณะนี้ได้แก่สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกสาธารณรัฐอูกันดานะครับสาธารณรัฐรวันดามีสาธารณรัฐบุรุนดีนะครับสาธารณรัฐเคนยาสาธารณรัฐโกดิวัวนะครับแล้วก็มีอยู่ในพื้นที่เขตติดโรคไข้เหลืองด้วยนะฮะซึ่งเหล่านี้เนี่ยต้องบอกว่ามีการเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดนะฮะ
ใช่ค่ะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีการทางด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศและกักกันโรคนะคะก็มีการกำหนดให้ลงทะเบียนผ่านระบบไทย Health Pass นะคะซึ่งจะต้องมีการตรวจคัดกรองกับเจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศก่อนเข้า มาที่ประเทศไทยของเรานะคะผู้โดยสารที่เดินทางมาจาก 6 ประเทศข้างต้นเนี่ยก็จะได้รับการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายสอบถามอาการรวมไปถึงการสังเกตผื่นตามร่างกายด้วยซึ่งถ้าหากมีอาการเข้าได้กับโรคฝีดาษวานรนะคะก็จะมีการกักแยกผู้เดินทางซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายเพิ่มเติมนั่นเอง
อืม
ในส่วนนี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าสถานการณ์ของโรคฝีดาษวานรทั่วโลกเนี่ยตอนนี้ทาง
อืม
WTO ก็ได้มีการแจ้งเตือนสถานการณ์การแพร่ระบาดนะคะในบริเวณของทวีปแอฟริกากลางและแอฟริกาตะวันออกนะคะโดยประกาศให้เป็นภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขเลยทีเดียวแต่ในส่วนของประเทศไทยต้องบอกว่า
อืม
ในสถานการณ์นี้เนี่ยอย่าเพิ่งตระหนก
ตื่นตระหนกครับ
นะคะเพราะว่าในทุกๆส่วนเนี่ยก็ยังสามารถที่จะจัดการได้อยู่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ
ครับ
ไม่รุนแรงเท่าโควิดแน่นอนนะคะก็มีการยืนยันออกมาจากท่านอธิบดีด้วยนะคะ
อืม ครับผมในทางกรมควบคุมโรคนะฮะมีการวางมาตรการในการเฝ้าระวังแบบเข้มงวดเลยโดยให้หน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่เนี่ยเพิ่มการเฝ้าระวังผู้ที่อาจป่วยเป็นโรคฝีดาษวานรโดยใช้แนวทางเฝ้าระวังแนวทางการวินิจฉัยและก็แนวทางในการรักษาตามมาตรการนะฮะในการดูแลโรคฝีดาษวานรแล้วก็ให้ด่านควบคุมโรคระหว่างประเทศคัดกรองฮะโรคฝีดาษวานรให้ผู้เดินทางเนี่ยที่มีความเสี่ยงที่มาจากประเทศในทวีปแอฟริกาณจุดคัดกรองทุกช่องทางครับทั้งทางบกทางเรือและก็ทางอากาศก่อนจะเข้าประเทศด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับบริเวณด่านท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิดอนเมืองและก็อู่ตะเภาด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมในเรื่องของการที่จะเน้นย้ำในการป้องกันโรคฝีดาษวานรนะคะก็ต้องแนะนำกันนะในการปฏิบัติตัว
อืม
ของทุกๆท่านนะคะเพื่อที่จะป้องกันอันตรายจากการแพร่ระบาดของโรคฝีดาษวานรค่ะอย่างแรกเลยก็คือการหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่แออัดหรือว่าคนพลุกพล่านนะคะหลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับบุคคลแล้วก็ขอให้มีการทำความสะอาดในพื้นที่บริเวณที่มีจุดสัมผัสร่วมอย่างสม่ำเสมอ
อืม อืม
สิ่งที่สำคัญที่เราสามารถที่จะดูแลตนเองได้นั่นก็คือการหมั่นในการทำความสะอาดมือนะคะล้างมือด้วยสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับบุคคลอื่นค่ะและถ้าหากว่ามีผู้ที่มีอาการต้องสงสัยนะคะสามารถที่จะเข้ารับการตรวจหาเชื้อได้ที่สถานพยาบาลใกล้บ้านทุกแห่งเลยหรือว่าหากมีข้อสงสัยก็ให้ติดต่อที่สายด่วน1422กรมควบคุมโรคก็ได้ค่ะ
ครับ นี่คือการเตรียมความพร้อมนะฮะในเรื่องของทางฝากฝั่งของกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยกรมควบคุมโรคด้วยเตรียมความพร้อมในทุกภาคส่วนนะฮะเพื่อที่จะรับมือกับเรื่องราวของโรคฝีดาษวานรซึ่งอย่างที่ย้ำกันว่ายังสถานการณ์ไม่ได้รุนแรงนะฮะเราก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ดูแลเรื่องของความสะอาดเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วนะครับมันทำความสะอาดร่างกายแล้วก็รักษาเรื่องของระบบสุขอนามัยต่างๆให้สะอาดแล้วก็ปลอดภัยอยู่เสมอนั่นเองนะครับ
ค่ะ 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 ใช่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าสิ่งสำคัญนะก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันนะคะเพราะว่าทุกสถานการณ์เรายังคงจัดการได้อยู่เนาะแล้วก็
อืม อืม
มีความที่รุนแรงเนี่ยไม่ได้เทียบเท่ากับโควิด -19 นะคะ
ใช่นะฮะก็เป็นเรื่องราวที่เตรียมมาฝากคุณผู้ชมกันนะฮะในส่วนของหลายๆเรื่องราวที่หลายคนกังวลใจอยู่นะฮะ